อ่า ตอนนี้กำลังนั่งทำงานอยู่นะคะ แล้วก็เห็นไหมเอ่ยตรงหน้าประตูเนาะ อืม จะเป็นผู้หญิงนะคะ ยืนอยู่ข้างๆประตูนะ ผมยาว ปาดลงมาตรง ตรงหน้าอกนะคะ แต่จริงๆเราไม่มีใครนะ เห็นไหมคะ เป็นเงาสะท้อน เป็นเงาเห็นชัดเลย อ่า แล้วดูตรงประตูเนาะ ตรงประตูที่นั่งเลยนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดู เห็นไหมเอ่ย มีเด็ก เด็กผู้หญิงนะคะ ผมสั้นๆ น่ะ เห็นไหมคะ นั่งอยู่เนาะ เห็นไหมคะ เห็นชัดเลยเนาะ อ่า นั่งอยู่นะ อ่ะ ลองดู ลองดู เห็นไหมคะ เดี๋ยวพี่จะเดินลงไปดูอีกทีนึงว่ามันมีใครไหม เห็นไหมเอ่ย ไม่มีใครนะ แต่เมื่อกี้เห็นอยู่เนาะ มีคนนั่ง นะ แล้วตรงนี้ด้วยเนาะ ตรงนี้ก็ไม่มีใคร เห็นไหมเอ่ย เอาละ ยังไงเดี๋ยวถ้า เออ เหมือนเด็กที่เคยกดไลค์ให้เนาะ ที่ว่าจมน้ำตายอะไร หน้าคล้ายๆเนาะ ที่นั่งอยู่ เมื่อกี้ก็ได้ยินอยู่นะว่า ว่าเขาพูดในจิตว่า เออ พี่ได้ยินเนาะ ได้ยินว่าหนูขอเสื้อตัวหนึ่งเนาะ เอ่อ ที่ ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะ อ่า ขอเสื้อตัวหนึ่งเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะเผาเสื้อไปให้เนาะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ทำการอัดคลิปได้เพียงเท่านี้นะคะ